สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตพายุโซนร้อนทกซูริค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด และถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะ แชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนใหญ่ก็ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และแนวชายฝั่งภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งลักษณะของฝนในวันนี้ก็จะคล้ายกับเมื่อวานนะคะ มีฝนประมาณ 60-80% ของทุกภาคค่ะ ยกเว้นภาคเหนือฝน 40% ขอให้ทุกคนนะคะ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันบางพื้นที่ และก็น้ำรอระบายค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ภาคใต้และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนม มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง และที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และภูเก็ตค่ะ และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะคะ บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง และพังงาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม ร่องมรสุมนะคะ ก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะคะ มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ อัปเดตนะคะ พายุโซนร้อนกำลังแรงทกซูริค่ะ ในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม พายุโซนร้อนกำลังแรงทกซูริบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่น และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 25 ถึง 26 กรกฎาคมค่ะ และจากนั้นนะคะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 กรกฎาคม โดยพายุลูกนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยค่ะ แต่จะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย